พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะผู้บังคับบัญชาเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยทหารพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ซึ่งวันนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกได้ติดตามการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 3 ได้มีโอกาสพบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลเนื่องในเทศกาลปีใหม่ซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารบกได้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระสุพรรณกัลยาค่ะ และจากนั้นได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 3 ที่สำคัญในขณะนี้ทั้งการจัดตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดมุ่งเน้นคุณภาพควบคู่ไปกับการสกัดจับยาเสพติดเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืนการปรับการฝึกกำลังประชาชนทสปช.ในรูปแบบเสริมอุดมการณ์รักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงตนเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสาการวางแผนป้องกันการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือที่จะเริ่มจัดตั้งศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ธันวาคม 2565 นี้ไปถึง 30 เมษายน 2566 ค่ะนอกจากนี้จัดให้มีการปลูกป่าร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกทางหนึ่งด้วย จากนั้นนะคะได้เยี่ยมเยียนหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 4 และกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 4 ปัจจุบันมีทหารใหม่เข้ารับการฝึกในห้วง 10 สัปดาห์จำนวน 124 คนค่ะส่วนใหญ่นั้นมีภูมิลำเนามาจากจังหวัดตากโดยการฝึกได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดตามแนวทางของกรมแพทย์ทหารบกค่ะ